แล้วจ้า
ครับ
อ่ะพร้อมพร้อมทุกกล้องนะคะ อ่าเริ่มเลยอ่ะถามเรื่องนี้ก่อนมา
ครับ
อ่ะ
แต่งเป็นลุคไหนอะไรยังไงเลย
อันนี้ผมอยู่ในขบวนที่สองครับในรัชกาลที่หนึ่งครับสร้างบ้านแปลงเมืองครับก็จะเป็นสมัยในรัชกาลที่หนึ่งครับก็จะเป็นทหารม้าวันนี้ขี่ม้าด้วยวันนี้ก็นักแสดงมาหลายคนครับก็ผมก็อยู่ร่วมหนึ่งในนั้นด้วยก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจครับเป็นงานระดับประเทศครั้งนี้ด้วยก็งานจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับมากันเยอะๆได้ครับ
คือเราก็ชำนาญอยู่แล้วหรือเปล่าคะแบบมีขี่ม้าอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้ขี่มาสองปีได้แล้วมั้งครับแล้วไปซ้อมมาก็เจ็บเหมือนกันครับเพราะว่ามันต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนส่วนด้านในขาในการหนีบมา
ครับ ครับ
ก็ก็ก็ไปรื้อฟื้นวิชามาครับก็ก็ดีขึ้นครับแต่ก็ยังเจ็บอยู่ ครับ
วันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะ
ใช่ครับก็จะมีโชว์เล็กๆน้อยๆครับเป็นการขี่ม้าแล้วก็ฟันดาบขี่ม้าฟันดาบบนหลังม้าครับ
ครับอ่าเต้ยครับ
เต้ยครับเหมือนว่า ก่อนหน้านี้เพิ่งไปเที่ยวมากับครอบครัวใช่ไหมฮะ
เอ่อทำบุญครับเป็นทริปทำบุญกับครอบครัวครับที่ฮ่องกงครับ
ครับ
เป็น
ครับ
เป็น
ที่แบบว่าตั้งไว้นานเลยอะฮะหรือว่าแบบปุบปับไปเลย
ตั้งไว้นานแล้วครับตั้งไว้นานแล้วเพราะว่าปีนี้เราตั้งใจจะไปทำบุญกัน นะไปที่ฮ่องกงแล้วก็ไปทำบุญไปไหว้พระตามใจคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่จะได้สบายใจด้วยครับ
อืมไปมากี่วันครับ
ไปมาช่วงสงกรานต์ครับสี่ห้าวัน นิดหน่อยครับ
ทำไมถึงเลือกไปที่ฮ่องกงครับ
เอ่อคุณพ่อคุณแม่อยากไปไหว้พระที่นั่นครับก็เลยพาไปแล้วก็ผมเองก็เคยไปตอนเด็กๆนานมาแล้วก็อยากไปอีกรอบหนึ่งเหมือนกันอยากจะไปไหว้พระขอพร ครับ
ค่ะ
แล้วก็ละครก็ละครกำลังจะ on air ด้วยเรื่อง My Hero ครับก็ก็อยากจะฝากทุกๆคนฝากให้ติดตามด้วยครับ
ไปขอพรเรื่องละครเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
อืมขอบคุณอะไรบ้างครับ
แน่นอนครับ <laughs> ขอละครนี่แหละครับใช่เพราะว่าตอนนี้ละครก็อยากจะให้ทุกคนชื่นชอบเหมือนกันเพราะมันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่มากๆเลยครับเป็นเรื่อง My Hero ครับมีพระเอกห้าคนเลยมีพี่เกตพี่บอยพี่ท็อปพี่หลุยแล้วก็มีผมไงก็อยากฝากติดตามอยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ
จริงๆเราค่อนข้างกดดันไหมครับเพราะมันเป็นละครฟอร์มยักษ์แล้วแบบหลายคนจะต้องแบบ
จับแบบ
เหมือนจับตามองอะไรเงี้ย
อืมไม่กดดันนะครับก็เราก็ทำเราก็ทำเต็มที่ถามว่ากดดันไหมละครตอน on air ไปมันขึ้นอยู่กับคนดูมากกว่าขึ้นอยู่กับ feedback มากกว่าว่าคนดูจะชอบละครแนวนี้หรือเปล่าแต่ส่วนในหน้าที่เราเราทำเต็มที่แล้วเราสุดๆกับละครเรื่องนี้แล้วผลงานจะออกมาเป็นยังไงคนดูจะชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากคนดูด้วยแล้วกันครับ
เรื่องนี้จะแปลก
คาดเดาไม่ได้ก็เลยพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
<laughs> อะไรนะครับ
คาดเดาไม่ได้ก็เลยต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
ก็มีเล่นของบ้างเออนะ
เรื่องนี้มันแปลกแตกต่างจากทุกเรื่องยังไงบ้าง
เรื่องนี้ครับก็จะเป็นเรื่องส่วนในภาคของผมเองนะครับเรื่องเส้นสนกลรักครับก็จะเป็นเรื่องที่สี่ครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักสังคมสงเคราะห์เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยใกล้ตัวเลยภัยใกล้ตัวสังคมไม่ว่าเคสปัญหาเด็กติดเกมปัญหาภายในครอบครัวการใช้ความรุนแรงในครอบครัวจะเป็นยังไงเราสามารถเรียนรู้แล้วก็ หาข้อแก้ไขในเรื่องนี้ได้เลยครับจะเป็นละครคอม comedy โรแมนติกแล้วก็มีดราม่าด้วยครับแล้วก็เป็นละครสอนสอนให้ทุกคนให้รู้จักแง่คิดในด้านการใช้ชีวิตในครอบครัวด้วยครับ
อย่างที่ที่ฮ่องกงเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องของพอเรื่องความรักอะไรอย่างนี้มีไปขอบ้างไหมคะ
เออ
แม่ไม่ไป <laughs> แม่บอกยังความรักยังไม่มียังไม่ต้องบอกแม่ว่าเนี่ยพระเนี่ยโบ้ยไม่ใช่วันเนี้ยวันเนี้ยขึ้นชื่อความรักนะไปขอแล้วจะได้แม่บอกไม่ต้องยังไม่อยากให้ลูกมีอยากให้ทำงานไปก่อนครับ
แสดงว่าเรานำเสนอคุณแม่แล้วแต่ว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับตอนแรกจะไปแล้วไปเป็นวัดที่สามในแผนแม่บอกไม่ต้องไม่เอาไปเลยไม่ต้องเอางานอย่างเดียวอยากให้ทำงานก่อนความรักยังไม่ต้อง
เออ วูบเลยนะเต้ย
เป็นยังไงบ้างพอแม่ตั้งป้อมมาอย่างนี้
อะไรนะครับ
วูบเลยเนาะ
ว่า
<laughs> ก็ขำๆมาครับ
เราแบบว่ายังไงบ้างพอแม่ตั้งป้อมว่าเอ้ยยังไม่อยากให้มีลูกมีความรักตอนนี้
อ๋ อ ก็เราควรตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก่อนดีกว่าเนาะตอนนี้เราควรทำงานแล้วก็สร้าง ฐานะให้มันมั่นคงก่อนให้ครอบครัวเราอยู่สบายก่อนเราต้องให้รากฐานเรามั่นคงก่อนเราถึงจะไปมีความรักแล้วก็สร้างครอบครัวได้อีกครอบครัวอีกครอบครัวนึงเออ
แสดงว่าคุณแม่ก็ยังไม่อยากให้เราแบบโฟกัสเรื่องนั้นเลย
หรือว่า
อยากให้โฟกัสเรื่องงานก่อนมากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสมาเล่นละครตอนนี้ก็มีละครอยู่สองเรื่องถ่ายทำอยู่สองเรื่องไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องเพลิงพรางเทียนแล้วก็เรื่องฟ้าฝากรักตอนนี้ก็ทำงานก็หนักพอสมควรครับคุณแม่อยากจะให้โฟกัสตรงนี้มากกว่า
อืมอย่างนี้มันจะไม่เป็นการสกัดสาวที่เราคุยอยู่เหรอฮะว่าแบบ
คุยกับใครก็ต้องเงียบๆเออ
ไม่ไม่หรอกครับไม่ไม่สกัดอย่างนั้นหรอกครับแต่ที่ผ่านมาแม่ก็ไม่ให้ผ่านทุกคนเลย
เออ แล้วทำไงดีเต้ย
<laughs> อะไรนะครับ
ทำไงดี
ต้องรอให้ถึงเวลาครับจริงๆแล้วต้องรอให้ถึงเวลา
คือตอนนี้เราก็ตัดใจแล้วโฟกัสแต่งานเพราะว่ายังไงแม่ก็ไม่ไม่ผ่านแม่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วถ้าเรามีใครสักคนเราก็ต้องมีเวลาให้เขาแหละครับนะถ้าถ้าไม่มีเวลาก็ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
แต่ว่าตอนนี้ยังนะตอนนี้ยังไม่มีเวลา
อืมครับ ตอนตอนตอนนี้ขอแบบทำงานก่อนดีกว่าครับ
โอเคครับเต้ย